สวัสดีครับเกษตรต้อมครับ วันนี้มารดน้ำตอนเช้าปกติเลย แต่สิ่งที่เห็นคือ นี่ซูกินี่ ออกลูกแล้วครับ นี่ลูกหนึ่ง แล้วก็ ต้นนี้อีกลูกหนึ่ง นี่เห็นไหม นี่โอ้ดีใจมากเลย มาช่วยเขาเอาออก อันนี้เป็นผลงานการปลูกครั้งแรกนะ แต่ว่าต้นของเขาค่อนข้างจะเปราะบางนะครับ หักง่ายมากเลย ใบนี่หักทุกวัน หักประจำ เฮ้ย นี่ใช่ลูกมันเปล่าเนี่ย โอ้ใช่ด้วยนะ นี่ครับ นี่ก็ลูกเขา เอามัดลูกเขาซะงั้นทำไงเนี่ย อึบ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  ช่วยเขาก่อน อึบอึบตัดเลยละกันไหนๆก็ขาดละ เอาเงี้ยครับ โอเค เขาจะได้มีลูกให้นะ นี่ก็ลูกนะ อันนี้3ลูก ก็อาจจะมีอีกนะ เพราะว่าดอกก็ออกเยอะเหมือนกัน โอเค สวัสดีครับ